ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ เคล็ดวิชานิมิตหวย เมื่อหลวงพ่อจงสอนหลวงพ่อเมียนให้หวย หลวงพ่อจงพุทธสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อจงเจ้าตำนานผู้สร้างทหารผี ผู้ซึ่งมีเรื่องราวปาฏิหาริย์มากมายในช่วงชีวิตของท่าน โดยเฉพาะหากเอ่ยขึ้นมาว่าท่านคือผู้ทำวัตถุมงคลให้ทหารไทยไปรบในสงครามอินโดจีน จนเกิดเป็นเรื่องเล่าปาฏิหาริย์จนทหารไทยได้รับฉายาว่าทหารผีฆ่าไม่ตาย ในอีกหนึ่งเคล็ดวิชาของหลวงพ่อจง ซึ่งเป็นที่กล่าวขานคือเคล็ดวิชานิมิตเลขหวย เมื่อหลวงพ่อจงสอนหลวงพ่อเมียนให้หวย หลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้า ท่านเชี่ยวชาญวิชาการประสานกระดูกและรักษาโรคภัยต่างๆ แต่ท่านมีความเลื่อมใสในวิชากรรมฐานตามแนวทางของหลวงพ่อจง เรื่องการใบ้หวย หรือการล่วงรู้เหตุการณ์ภายหน้าของหลวงพ่อจงนั้นล้ำเลิศนัก เพราะท่านได้เห็นแจ้งมากับตาถึง3 ครั้ง3 หน หลวงพ่อเมียนจึงเดินทางไปที่วัดหน้าต่างนอกอีกครั้งหนึ่ง หลวงพ่อจงท่านก็ถามขึ้นเหมือนรู้ความในใจของหลวงพ่อเมียนว่าอยากจะลองเรียนดูหรือขอรับ หลวงพ่อเมียนตอบรับ รอเย็นๆนะ เพราะขณะนั้นมีผู้คนอีกมากมายรอพบท่านอยู่ เมื่อหลวงพ่อจงว่างจากการรับแขกในตอนพลบค่ำ หลวงพ่อเมียนจึงได้เข้าพบ หลวงพ่อจงได้พาหลวงพ่อเมียนเข้าไปในกุฏิใหญ่ แล้วให้หลวงพ่อเมียนนั่งลงตรงหน้าโครงกระดูกตาเอี่ยม ณ ที่นั้นเองหลวงพ่อจงก็เริ่มสอนให้หลวงพ่อเมียนเรียนวิชาให้หวย หรือการล่วงรู้เหตุการณ์เบื้องหน้า หลวงพ่อจงเริ่มสอนด้วยการให้หลวงพ่อเมียนนั่งสมาธินำจิตเข้าอสุภกรรมฐาน เพ่งจิตเข้าสู่โครงกระดูกตาเอี่ยมแล้วภาวนาอรหังทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อหลวงพ่อเมียนนั่งกรรมฐานได้สักครู่หนึ่ง หลวงพ่อจงก็ถามว่าติดตาไหม ไม่ติดขอรับ หลวงพ่อเมียนตอบ งั้นลองใหม่ หลวงพ่อจงพูดต่อไป เมื่อหลวงพ่อเมียนเข้ากรรมฐานสักครู่หนึ่ง หลวงพ่อจงก็ถามอีกว่าติดตาหรือยัง ยังขอรับ หลวงพ่อเมียนตอบ งั้นตามมานี่ หลวงพ่อจงบอกให้หลวงพ่อเมียนลุกออกมาจากหน้าโครงกระดูกตาเอี่ยม เดินตามม่านเข้าไปยังหน้าพระพุทธรูป ซึ่งตั้งประดิษฐานอยู่ในกุฏิใหญ่ แล้วก็ให้หลวงพ่อเมียนนั่งเข้ากรรมฐานที่หน้าพระพุทธรูปนั้น เมื่อหลวงพ่อเมียนเข้ากรรมฐานได้สักครู่หนึ่ง หลวงพ่อจงก็ถามว่า คราวนี้ติดตาไหม ติดตาแล้วขอรับ หลวงพ่อเมียนตอบ งั้นเริ่มต้นใหม่นะ หลวงพ่อจงบอกต่อไป เมื่อติดตาแล้วก็ทำจิตให้สูงขึ้น เหมือนกับเราขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ ย่อมมองเห็นโคนต้นไม้นั่นแหละ นับตั้งแต่หลวงพ่อจงพูดว่าทำจิตให้สูงขึ้น เหมือนกับเราขึ้นไปอยู่บนยอดไม้ ย่อมมองเห็นโคนต้นไม้นั้น หลวงพ่อเมียนก็เริ่มฝึกปฏิบัติต่อไป จนกระทั่งนิมิตเห็นตัวเลขลอยขึ้นมาทีละตัว ทีละตัว จนกระทั่งครบ6ตัว แล้วตัวเลขทั้ง6นั้น จากเดิมที่เป็นสีขาวก็จะกลายเป็นสีทองสุกสกาว ในขณะนั่นเอง หลวงพ่อจงก็ถามว่า เห็นแล้วใช่ไหม เห็นแล้วขอรับ หลวงพ่อเมียนตอบ นั่นแหละ เป็นของที่เราเห็นได้ แต่มันเป็นกิเลส เป็นลาภจร ไม่ควรนำไปบอกใคร สอนเพื่อเป็นอนุสติ ขอรับ หลวงพ่อเมียนรับคำ พอรุ่งเช้า หลวงพ่อเมียนก็เข้าไปลาหลวงพ่อจงแต่เช้าตรู่ เมื่อตอนที่ลานั้น หลวงพ่อจงก็กำชับอีกว่า พูดไม่รู้ รู้ไม่พูด หลวงพ่อจงนั้นท่านมีอุบายทดสอบจิตใจคนแยบยลนัก ขอขอบพระคุณคุณสมศักดิ์ ซึ่งท่านได้เสียชีวิตแล้ว เป็นผู้บันทึกประวัติหลวงพ่อจง ให้ชนรุ่นหลังได้มีโอกาสรับรู้ถึงความงดงามความดีของท่านไว้ณที่นี้ด้วย นอกจากนี้หลวงพ่อเมียนยังเก่งด้านรักษาโรคมาก เพราะเรียนวิชามาจากหลวงพ่อปาน จนชาวบ้านต่างขนานนามว่าพระหมอแห่งทุ่งบางบาน และยกย่องให้ท่านเป็นหนึ่งในสามแห่งกรุงศรียุคนั้น ร่วมกับศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันกับหลวงพ่อจง คือหลวงปู่ทิมและหลวงพ่อมีก็ว่าด้วยประการฉะนี้ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ